คน จะบอกอะไรให้แกงใต้ที่อร่อยเลิศนะฮะตรงนี้อร่อยที่สุดเลยตรงนี้เลยนะ คุณหนูแกงใต้คุณหนูขนมจีนเราไปกินมาแล้วลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิปต่อๆไปนะทุกคนเราเดินมาตรงนี้เป็นเอ่อสะพานมะขามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรสะพานเฉลิมพระเกียรติใช่ไหมตรงเนี้ย นะตรงนู้นก็เป็นป่าโทนแต่ว่านี่คือคลองมะขามเรียงรายจะมีมะขามสวยมากๆเราเจอต้นนมแมวนะฮะตรงนี้เราชอบมากจะมีดอกอะจะกำลังจะมีดอกนี่จะออกดอกจ้ะ ไหนวะนี่กำลังจะมีดอกทุกคนเห็นไหม นี่ดอกมัน นะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นร้านตัดผมที่สำคัญเราเจอเราเจอคาเฟ่ Sheeva cafe ทุกคนแล้วก็โฮสเทล พี เค Hostel อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพักดูหลังจากที่เราไปเจอเอ่อคลองอะไรเรียกว่าอะไรนะคลองสวนพลูรีสอร์ทนะฮะเลยวัด วัดอะไร วัดพนัญเชิงซึ่งเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้เราต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเราไปแล้วเราโอ้ยตายแล้วตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนในโลกเนี่ยได้ไปพักอยากให้ฝรั่ง ฝรั่งไปพักก็ต้องชอบคนไทยไปพักแล้วต้องประทับใจทุกคนนะฮะตรงสี่แยกตรงนี้มะขามนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปตลาดเจ้าพรมได้นะฮะทุกคนอ่ะตรงนี้จะมี Sheeva cafe ตรง พี เค Hostel เลยทุกคนเดี๋ยวเราไปสั่งอะไรดีมาดูเมนูกัน เลิศมากนี่จ้ะ Sheeva cafe ทุกคนดูโกโก้แบบร้านน่ารักมากตรงนี้มุมตรงนี้ดูสิติดกับ พี เค Hostel แล้วฝรั่งชอบมาอยู่แบบนี้นะ มีความเป็นเก่าๆจักรยานนี่เช่านะ ห้าสิบบาทอะไรก็ว่าไปนะฮะอันนี้จะเมนูเดี๋ยวเราสั่งชาเขียวดีกว่ากับโกโก้ส้ม ชาเขียวเกียวโตเดี๋ยวเราดูเมนูเขาก่อน อ๋อ มีชีสเค้กบราวนี่ต่างๆนานาทุกคน นี่จ้า ตรงนี้เขาเรียกว่าคลองมะขามเรียงเนาะถนนมะขามเรียงแล้วก็ตรงนี้ก็พ่อพรมก็ไม่ไกลนี่ตลาดเจ้าพรม
ใช่ค่ะอยู่ข้างหลัง
ใช่ นี่เราเอาอันนี้จ้ะทุกคน แล้วก็ นะฮะใครมาอยุธยาไม่ไกลจากตลาดเจ้าพรมตรงนี้สะพานเฉลิมพระเกียรติคลองมะขามเรียงซึ่งถ้าเกิดมาตรงนี้จะมีโฮสเทลแล้วก็ตรงนี้เราจะมีร้านอาหารใต้อร่อยมากเคยไปกินร้านแกงใต้ไหมตรงนี้ลูกมีขนมจีนแกงใต้จะเป็นร้านคุณหนูอร่อยมากหนูทุกแกงใต้บอกว่าแต่อร่อยมากจริงๆแกงใต้ตรงนี้เราแนะนำเลยจ้ะนี่ดูน้องเขาทำกันไปนะจ๊ะดู นะฮะ บรรยากาศรถวิ่ง รถสองแถววิ่งแทบจะไม่ค่อยมีคนนะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักเที่ยงไงทุกคน เราชอบต้นนมแมวตรงนี้จังเลยวันก่อนเคยมาแล้วทักกับพี่เขานะฮะ ของมะขามเรียงไปเรื่อยๆก็จะเป็นทางเลี้ยวซ้ายก็เป็นวัดราชบพิธบพิตรอุทยานประวัติศาสตร์แต่ถ้าไปด้านนี้ทุกคนนะจะข้ามสะพานปรีดีธำรงไปก็จะไปสถานีรถไฟแต่ลอดใต้สะพานปรีดีธำรงไปทางวัดกล้วยก็จะเป็นเอ่อรีสอร์ทคลองสวนพลูซึ่งจะผ่านวัดกล้วยวัดเกาะแก้ววัดพนัญเชิงโอ้ยคุ้มค่ามากเลยทุกคนเมื่อเช้าก็เดินมาจากรีสอร์ทคลองสวนพลูอยากจะบอกว่าไม่ไกลเลยแต่ตอนขาไปอ่ะเราไม่รู้จุดหมายไง เราจะรู้สึกว่าเมื่อไรจะถึงเมื่อไรจะถึงเมื่อคืนโดนสองทุ่มใช่ไหมเดินไปกินหมูกระทะเจนหมูกระทะตรงเนี้ยเจนหมูกระทะก็อยู่ตรงแวกนี้ป่าโทนนะฮะเจนหมูกระทะเนี่ยอร่อยมากคนเยอะมากนะฮะอาจจะเป็นร้านที่แบบว่าแนวบ้านๆธรรมชาติหน่อยนะแล้วก็เราก็เดินไปคลองสวนพลูตั้งแต่ตอนสองทุ่มกว่าจะถึงก็ค่ำประทับใจมากเมื่อไรจะถึงเมื่อไรจะถึงเพราะว่ามันเรียกว่ามันมืดแล้วไงทุกคนนะเพราะเราโดนเทจากโฮสเทลหนึ่งแถวๆนี้แถวๆนี้นะฮะโดนเทเขาบอกว่าเขาจะต้องให้ก็ฝรั่งตอนแรกเขารับปากแล้วว่าเขาจะเราจองไว้แล้วไงก็เลยกลายเป็นเสียใจนิดนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรฟ้าดินทำให้เราได้เจอรีสอร์ทที่ดีที่สุดในโลกคลองสวนพลูอันนี้ต้องบอกนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยอะไรก็เกิดขึ้นได้น้ำใจไมตรีก็จะเกิดขึ้นนะก็เมื่อคืนถ้าเกิดพอดีเราได้เบอร์ไงเดินมาระหว่างที่จะมาเช็คอินที่โฮสเทลแห่งนี้ที่บอกโดนเทนะฮะเราก็เจอวัดกล้วยตรงวัดกล้วยตรงนั้นน่ะทางลอดใต้สะพานปรีดีธำรงอ่ะนะฮะมันมีบอกว่าอ๋อคลองสวนพลูเบอร์อะไรไปทางนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยจดเอาไว้ก่อนปรากฏว่าไม่นึกว่าจะได้ใช้จริงๆโอ้โหเมื่อคืนก็เลยรู้ซึ้งถึงคำว่าฟ้าดินลิขิตให้เรามาเจอรีสอร์ทที่ดีที่สุดแล้วก็วันนี้มาเจอแกงใต้ที่อร่อยที่สุดแล้วก็นี่คือคาเฟ่ที่น่ารักที่สุด แล้วก็ทำเลดีที่สุดตรงนี้ด้วยนะฮะไม่ไกลจากแกงใต้ไม่ไกลจากเจ้าพรหมแล้วก็เดินไปก็เอ่อไปสะพานปรีดีธำรงเพื่อจะไปอีกฟากหนึ่งวัดใหญ่วัดใหญ่ชัยมงคลวัดสามปลื้มจะละแวกอีกฝั่งหนึ่งเลยข้ามแม่น้ำป่าสักไปซึ่งแม่น้ำป่าสักแม่น้ำป่าสัก หนูรู้จักแม่น้ำป่าสักไหมตรงนั้นอัศจรรย์มากมีสะพานสามสะพานสะพานเอกาทศรสสะพานนเรศวรแล้วก็สะพานปรีดีธำรงซึ่งข้ามไปก็จะเจอวัดสามปลื้มแล้วก็ถ้าลอดใต้สะพานไปอ๋อพี่เอาเออส้มใช่ไหมเออเป็นอันนี้
อันนี้เกียวโตค่ะเดี๋ยวเทชาเขียวให้
เกียวโตหนูหนูจะใส่เลยใช่ไหมคะอ่ะโชว์ให้พี่หน่อยเลิศเลิศมากเลยนะฮะอืมดูสิ
ใช่ค่ะ
เลิศมาก Sheeva cafe น้องเขาน่ารักมากเลยนะฮะโอเคอ่ะวางไว้ก่อนแล้วอีกเมนูหนึ่งก็คือโกโก้ส้มนะฮะ ก็พี่ประทับใจตรงนั้นมากพี่ไปพักที่คลองสวนพลูรีสอร์ทเมื่อคืนหนูรู้ไหม พี่โดนเทจากโฮสเทลหนึ่งเขายกห้องให้พี่ไปกับฝรั่ง
อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็แบบไม่มีห้องแบบยังเออตอนตะขามาตอนที่เราจะเช็คอินน่ะเราเช็คอินของเขาอะโฮสเทลปรากฏว่าเราไปเจอป้ายบอกว่าคลองสวนพลูรีสอร์ทเบอร์อะไรพี่ก็จดเอาไว้ แล้วก็พอเราโดนเทปั๊บเราก็โทรไปที่ ที่เบอร์ที่เราจดเอาไว้อะแล้วทางนู้นเขาก็เต็มเหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่เขาก็เมตตาว่าเออมีห้องหนึ่งประมาณอย่างเงี้ยเราก็เลยไปกินหมูกระทะที่เจนหมูกระทะ
อ๋อ
เสร็จอร่อยก็เลยแต่คนเยอะนะร้านก็จะเรียบง่ายแต่ไม่มีขนมหวานจริงๆน่าจะมีขนมหวานนิดนึงแต่เดี๋ยวเขาคงปรับปรุงไปเรื่อยๆแต่อร่อยมากแล้วปรากฏว่าพี่ก็เดินจากเจนน่ะด้วยความรู้สึกผิดหวังจากโฮสเทลที่เขาเทเราเราก็โทรไปที่ เอ่อคลองสวนพลูปรากฏ บอกแต่เราไม่บอกปัญหานะว่าเราโดนเท เหมือนกับฟ้าดินน่ะให้เราได้ลองโทรไปแล้วปรากฏเขาโอเคว่างั้นพี่ขอคืนนี้คืนนึงก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวคราวหน้าพี่ค่อยมาพักใหม่ประมาณอย่างเงี้ยเขาบอกถ้าเป็นวันเนี้ยพรุ่งนี้เขาเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะเต็มก็คือวันนี้แล้วปรากฏพี่เขาได้ไปเมื่อคืนพี่เดินจากร้านเจนน่ะหมูกระทะไปไม่ไม่รู้เลยว่าไกลแค่ไหนไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกแบบทำไมมันไกลจังเลยวะแต่พอวันนี้พอเดินมากลับมาที่นี่มากินแกงใต้มาเนี่ยมา Sheeva cafe พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ไกลเลยนะ
ใช่ไม่ได้ไกล
มันผ่านวัดกล้วยวัดอะไรอย่างเงี้ยนะวัดกล้วยวัดเกาะแก้ววัดพนัญเชิงไม่ไกลเลยประมาณสองกิโล
ใกล้กันใช่
ใช่ใช่ทุกคนอันนี้หนูจะเทโกโก้ลงส้มนะอาเทได้เลยลูก
ใช่ค่ะ
น่าทานมากเลยทุกคน นะฮะเออ แต่คนอื่นหนูก็เทให้สดๆอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกันค่ะ
เลิศมากนะคะทุกคน
ก็คือมาทานแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วย
อืม ดีจังเลยนะฮะทุกคน อ่ะโอเค ขอบคุณมากๆนะที่โชว์ให้เราไม่นั้นเราก็จะไปกินที่อื่นมันก็มันก็ยื่นแล้วก็กินใช่ไหมอันนี้เราก็ได้เห็นบรรยากาศฝากคลิปนี้ด้วยทุกคนนะครับอะไรดีเราก็จะมาบอกต่ออะไรที่เลิศอะไรที่อ๋อน่าสนใจเราก็จะมาลงในช่องนี้กันนะฮะคนติดตามอาจจะยังไม่ได้เยอะเพราะช่องเราเป็นช่องที่เรียบง่ายแต่หรูหราเหมือนกันนะบางช่องบางคลิปนะฮะเราก็แบบว่ามีแอบหรูหรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแกงใต้ก็ไฮโซ คาเฟ่ก็ไฮโซเห็นไหมฮะอันเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ก่อนทุกคนจ้า